สวัสดียามเช้าครับสวนหลังบ้านกูลักไม่ด่าง เช้าอากาศดีครับ หลังจาก เมื่อคืนนี้ นึกว่าฝนจะตกแต่ไม่ตก นี่ลูกครับ ลายโหดมากครับตัวนี้ลายลงต้นเลย ตัวนี้ให้ลูกสวยนะครับ ให้ลูกสวย
เฮ้ยเราใจเกือบมู
ตัวนี้แม่เขาเป็นคุณแม่ลูกดกนะครับ เนี่ย มาจากนครสวรรค์ คือลูกเขาจะดกมาก
ว่าตามไปตัวไหนก็ได้ดอกมุกจะเป็นคนมักยาก
ไม่มีสีก็ปลูกนะครับ ไม่มีสี แดงอะไรกินนั่น สองต้น ไม่มีสีตัวนี้จะเป็นแดง แดงล้วน สีเขาจะเป็นแดงล้วนแบบนี้เลย <coughs> ฮาร์ปเฮิร์บอะไรปลูกหมด ดู มาสีแค่นี้ก็มี จากไม่เคยติดฮาร์ป พอมาอยู่กับผมโอ้ย ตัวนี้ซื้อมาแพงด้วย ตอนได้มาที่แรกไม่แทบไม่มีฮาร์ปเลยนะครับไม่ได้เป็นแบบนี้ พอปลูก เลี้ยงไปเลี้ยงมาดู แต่ให้ลูกแดงครับตัวนี้ให้ลูกแดงให้ลูก 3-4 ต้นละแดงหมดผมปลูกไว้อยู่ เนี่ย 3-4 ต้นแล้วก็มีแบบนี้ คือเขาจะให้ลูกเป็นพายุใหญ่ครับเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับลูกเขาเห็นไหม เห็นไหม จะเป็นพายุใหญ่เลย เขาให้ลูกเป็นพายุใหญ่ครับตัวนี้ อันนี้ไม่น่าจะเกิน ประมาณอาทิตย์กว่า2 อาทิตย์เอาออก เมื่อวานนี้ตอนเย็นๆก็เอาลงหลุมก็มี ตัวนี้ครับ อันนี้เป็นเสือครับเสือ FB ตัวใหญ่ เสือนอกครับนี่ก็เหมือนกันครับเสือนอกมาจากฟาร์มใหญ่ เสือนอกมาจากฟาร์มใหญ่ ครับเดี๋ยวให้ดูครับ อันนี้ก็จะเป็นไหมทอง ดูไหมทองผม ไหม ดูแลเอาใจใส่อย่างดี ขึ้นต่างจังหวัด หญ้าขึ้นเต็มลูกสาวไม่ยอมมา ถอนหญ้าให้ เลี้ยงหมดครับพื้นแดงพื้นเขียว อันนี้ก็ตั้งเป็นแม่พันธุ์อันนี้มีราคาแบ่งปันครับกระถางเล็กๆมีราคาแบ่งปัน กระถางเล็กมีราคาแบ่งปันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไหมทองนะครับ ดูไหมทองผม ไหมทองผมครับ ไหมทอง อันนี้ก็เป็นไหมทองหลุดเขียวครับ ไหมทองหลุดเขียว อันนี้ก็จะเป็นไหมทองครับ ไหมทองนะครับ ต้นเล็ก 1 2 3 4 สีตาหนอครับ อันนี้ก็จะเป็นลายเทพๆพื้นแดงลายเทพๆ ต้นเล็กๆพื้นแดงลายเทพๆลายเขาเทพมาก ตั้งเป็นแม่พันธุ์เอาไว้ เผื่อเขาจะได้แบบแดงๆอันนี้ก็ลายเทพๆครับ ตั้งเป็นแม่พันธุ์เอาไว้ เผื่อเขาจะได้ลายแดงๆแบบนี้ ลายแดงๆแบบนี้เนี่ย สวยครับลายเขา เลี้ยงหมดครับ ลายน้อยลายมากก็เลี้ยง นี่ครับ มีราคาแบ่งปันนะครับ ใครอยากได้ สวยครับต้นกล้วยผมสวยทุกต้น เห็นไหม สวยทุกต้นครับต้นกล้วยผมดูดิ สวยทุกต้น อวบ สมบูรณ์ ไม่มีเชื้อรา นี่เห็นไหม ลายพายุใหญ่ ลายจัดเลย สวยทุกต้นสวยทุกต้น เป็นแดงในชนอนนั่น ดอกแตก อันนี้ เห็นไหม แรกๆก็ไม่ค่อยมีลายครับ จะเป็นสีแดงอย่างสวยเลยสีเขา เลี้ยงแดดลอยครับ เลี้ยงแดดลอย สีอย่างงามมา พอมาเริ่มมีเม็ดฝนมาละ <laughs> มีเม็ดฝนมาให้ชมแล้วเนี่ย นี่ครับก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้ก็จะเป็นลาย พายุเพ้นนะครับ มีลายพายุเพ้นเนี่ยลายทีๆอย่างเงี้ยลายพายุครับ โตมาสวยแน่นอนนะแบบนี้เพราะแม่เขาสวยครับ ตัวนี้ก็ปลูกเมื่อวานนี้นะครับ ตัวนี้ เป็นลายพายุใหญ่ แม่เขาจะออกใบเขาจะออกเป็นสีชมพูชมพูนี่ตัวนี้ นี่ครับ อันนี้จากสวนนครสวรรค์นะครับ จากสวนนครสวรรค์ อันนี้ปลูกเองกับมือพวกนี้ปลูกเมื่อวาน อันนี้เป็นแม่ลายเทพลายเทพแม่แดง ลายเทพแม่แดง แม่เขาจะออกเป็นสีชมพู ออกเป็นแดงๆ สีชมพูลูกออกมาแบบนี้ครับ ลงเลยจับตั้งแม่ซะเลย ดูเล่น โนโน่ก็มีครับโนโน่ ก็มี ตัวนี้ไหมทองวากิวสามสีครับ ตัวนี้ก็ได้มาราคาก็ ถือว่าแพงครับถือว่าแพง ก็ถือว่าแพงอยู่ไหมทองวากิวสามสี ซื้อถูกเขาก็ไม่ขายครับ ต้นนี้ ขนาดราคาแบ่งปัน 20,000 กว่าบาท 30,000 หน่อนี้ หน่อเล็กๆถ้าซื้อหน่อใหญ่เขาก็ไม่ปล่อยราคานี้ เขาขาย 30,000 กว่าบาท 38,000 38,000 40,000 ก็มี ไหมทองวากิวสามสี ตัวนี้ครับ อย่างแพงเลยดูไม่กล้าไปตากแดด ไม่กล้าตากแดดร้อย ช่วงนี้ นี่เข่งใหญ่นะเข่งใหญ่ไปเลยเวลาเข่งเบอร์หนึ่งเบอร์ใหญ่ นี่ก็ปลูกเมื่อวานนะ ก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้ก็ ไหมทอง วากิวครับ ไหมทองวากิว ยังไม่ชอบเลยมันลังตรงนี้ ทีนี้ราคาแบ่งปันครับนี่ราคาแบ่งปันไหมทอง วากิวนี่ก็ หน่อละหมื่นกว่าบาท 20,000 ถ้าหน่อเทียบไปนั้นก็ หลักสาม เกือบสาม ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนหลังบ้านคุณรักไม้ด่าง ก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับ พัฒนาเอาใจใส่ไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ มา หน่อมาแล้ว ทีนี้ แม่ต้นนี้เป็น ไหมทองสามสี ลูกออกมาติดหาบเนี่ยโอ้ไม่ชอบเลย เพราะหาบมีแล้วเยอะแล้ว เนี่ยหลุดมาสองใบแล้วเนี่ย ดู ตอนเย็นน่าจะแยกเลยตอนเย็น ตอนเย็นแยกครับตัวนี้ อันนี้เป็นไม้หน่อทั้งหมดนะครับ บางทีเป็น หน่อเล็กๆผมกลัวแกจะลังก็แม่เขาไว้ผมก็เลยแคะออก ไม้หน่ออันนี้พายุนะครับนี่ พายุลายจัดเลยครับ ลูกต้นนั้นครับลูกต้นนั้นเลย ลูกต้นนั้น พายุ ต้นนี้กับต้นนี้มั้ง เอาออกมาช่วงเขาเล็กๆช่วงผมย้ายลง เองเนี่ยผมก็เลยเอาออกมา สวยต้นกรุ๊ปไม้ผมสวยทุกต้น รับประกันว่าสวยทุกต้นใส่ดูแลทุกต้น มีราคาแบ่งปันแน่นอนครับตัวนี้ แล้วก็ <coughs> ตัวนี้ก็ไหมทองครับ ไหมทองไหมทองไหมทอง ลายเขาเทพมากครับ แต่มีแค่หน่อเดียวนะครับ แต่ลายเขาเทพมาก อันนี้ขึ้นมาสองหน่อแล้ว มาสองหน่อแล้วครับ น่าจะแตกเรื่อยๆ อันนี้ก็เตรียมดินนะครับ เตรียมดินเอาลงดินปลูกอีก เตรียมดินเอาลงดิน ปลูก ดินผมก็จะผสมเองแบบนี้ ผสมเองดินเอง ปลูกเอง มะขามหมักแกบใบก้ามปู ขี้วัวนิดๆหน่อยๆแล้วก็ ปุ๋ย3 เดือน โอเคครับผมอัปเดตให้ชมครับ ส่วนหลังบ้านคุณรักไม้ด่าง